วันนี้ผมมาทำการ เรียกว่าอะไรนะแป๊บหนึ่ง วันนี้เรามาทำการ live reaction วันพันแมนของพี่ปู่อนิบงหรือพี่ปู่โบ๊ทอะไรสักอย่าง นั่นแหละ ไปเราไปดูเลยดีกว่า ว่าสนุกแค่ไหน
อะไรกันแน่เนี่ยอย่าบอกนะว่าอเมริกามันบุกญี่ปุ่นอีกแล้วเนี่ยนิวเคลียร์ มาแล้ว นิวเคลียร์เหี้ยอะไรล่ะนี่กูเอง ไม่มีใครเอากางเกงมาใส่ให้กูหน่อยหรอกูหนาวนะเนี่ยนะว้ามาแล้ว ถึงแม้ว่านี่ไม่ใช่ดาวนาเมกแต่ว่ากูก็ขอทำลายหน่อยแต่ว่ามาแล้วโอ้โหได้ได้ซ่ามาเลยเย้ อา ยา นี่เป็นไงล่ะโอ้โห
เอื้อ
ระเบิดสวยงามเลยโอ้โหแย่แล้วนะครับตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้วค่ะนี่มันเกิดบ้าขึ้นกันแน่เนี่ยใครอยู่บ้างคือตอนนี้มนุษย์ยิ้มแล้วก็สายฟ้ากำลังไปค่ะไอ้เหี้ยมึงดูดม้ามาปะเนี่ยมนุษย์ยิ้มพ่อไอ้สัตว์ฮะ
ใกล้มาละ เงอะ
โอ้ สูบมันเก่งเกินไปนี่ฟ้าผ่าด้วยสารนะอย่างที่คุณเห็นครับตอนนี้มีระเบิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ผมคิดว่าเราต้องหนีไปไม่ได้แน่นอนครับคือว่าตอนนี้ซอมบี้กำลังบุกโลกแล้วครับนะคือพวกเราไม่รอดแน่เลย
ซอมบี้เหี้ย โอ้ ตายเอื้อ
เฮ้ย ดูเหมือนกับว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องไปกระทืบไอ้คนขายเคเบิลซะแล้ว
เงอะ
มาแล้วนะครับ ดูเหมือนกับว่าคนแถวนี้เนี่ยต้องการบทเรียนซะแล้วล่ะสิกล้าดียังไง กูดูช่อง8ทีวีเคเบิลกู
เงอะช่องแปด
กูจะดูช่อง 8ร้องเสียงใสซะหน่อยไม่ได้ซะแล้วนะอุตส่าห์คิดถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะเนี่ยอยากจะไปดูรายการตอบนะแม่หาพ่อหาหนูหิวข้าว
ช่องละคร เงอะ
หิวข้าวแล้วน้องมาดูดน้ำพี่หน่อยไหม
โอ้โหเรื่องมาละ
แหม little girl ใครก็ชอบนะหมอนะไม่ได้หรอกมันเป็นของฉันเองนะ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแดดแดดสวยมากตูดเฮ้ยไอ้นมมึงแย่งเด็กพี่อะเนาะฮะมึงเป็นใคร
เออ
ฉันน่ะเหรอโอเค รูปหล่อพ่อรวยควยใหญ่นะมีรถสปอร์ตขับแค่นั้นเองนี่แหละคือฉันนะฮะนี่มึงแนะนำตัวแล้วเหรอเนี่ย
เออ
มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่เราไม่ได้มาเดินแฟชั่นโชว์นะเว้ยฉันน่ะเป็นตัวร้ายนะเว้ย
เออ เอาก็รู้เลยแล้ว
กูน่ะวัคซีนแมนเฮ้ยวัคซีนรู้จักปะกูเนี่ยมันเป็นผู้ที่จะมาชำระล้างโลกใบนี้เว้ยเพราะว่าโลกใบนี้ไม่มีแต่สิ่งสกปรกไม่ฮาหรอเอากูรู้มันฮานะเนี่ยก็เลยพูดเฮ้ยแกนะแกเนี่ยเมื่อแกยังไม่ตื่นเต้นกับการแนะนำตัวของฉันแล้วก็ฉันจะให้แกได้เห็นอะไรที่มันเป็นบุญหูตากันหน่อยละกันนะและนี่ก็คือพลังของฉันที่ได้เก็บสะสมมากว่าพันกว่าปี
อือ เอา เงอะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเห
เย้
รอ
let's go มาลาตื่นเต้นหรือยังอะทำไมมึงทำหน้ากวนตีนอย่างไว้สัตว์เดี๋ยวนายก็เห็นเองนี่มาแล้ว
เอาจบแล้วครับ
กูพูดซะเหนื่อยเลยสัตว์แม่งต่อยทีเดียวกูตายข่วยเอ้ยนะคือว่านี่มันบ้ากันแน่เดี๋ยวเฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูลืมไปซื้อผักกาดดองหน้าปากซอยมันลดราคาอยู่
อะอะไรนะ อย่าลืมครับนี้คือการ live reaction นะครับของรายการนี้ นี้รายการนิบนนี้ย้ายสาขาแล้วครับ สาขาที่เว็บไซต์นิบน ผมจะเสนอเรื่องวันพันแมน วีรบุรุษ มาเดียวสถานพิภพ ว่าคงใครจะแต่งชื่อเทพกว่านี้อีก
หนีแล้วกลัวจังเลยปีศาจมาแล้ว สวัสดีครับพอดีว่าผมรูปหล่อพ่อรวยแต่ว่าผมไม่มีงานทำครับ
เนอะ
ให้ไอ้หนุ่ม
กระปูใส่กางเกงใน
ไม่หนีหน่อยเหรออ่ะปุ๊กกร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 ะปุ๊กพ่อสิสัตว์พ่อเป็นไอดอลมาสเตอร์เลยเนี่ยเฮ้ยนะไอ้หนุ่มมึงถอนหายใจเมื่อกี้เฮ้ยนี่รูปหล่อนะมึงพอดีว่ากูกินปูมากไปหน่อยไหม
เนอะ
ก็เลยกลายเป็นท่านปูครับปันเต้เว้ยรู้จักว่าไม่หนีหน่อยเหรอกลัวหน่อยดินี่กูเป็นปีศาจเลยนะเว้ย ไม่หนีจริงเหรอหรือว่าแกอยากตายพอดีว่าผมก็ไม่ได้อยากตายหรอกครับแต่ว่าช่วงนี้คือผมไม่มีงานทำครับไม่มีงานทำใช่ครับตอนที่ผมไปสมัครงานเขาก็บอกว่าผมหล่อเกินไปผมเหมาะที่เป็นดารามากกว่าแต่ว่าผมมาร้องเพลงไม่เป็นอ่ะผมร้องแต่เป็นในอ่างอะครับคือพอดีผมเคยไปเที่ยวที่อ่างรัชดาครับเขาบอกว่าผมมี
เนอะ
skill แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมี skill อยู่แล้วผมก็ไม่อยากได้ผมอยากทำงานสุจริตผมไม่อยากขายตัวแล้วก็ไม่อยากเป็นลูกเสาด้วย
เนอะ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาก็แนะนำมาครับว่าถ้าเกิดว่าไปขายตัวที่สีลมมันน่าจะได้ราคาดีหน่อยนะ
ดีไซน์ครับพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่มเรื่องราวน่าเศร้าดีนะแต่ว่าฉันนั้นไม่แคร์หรอกเว้ยนี่ฟันสวยชัยดาลี่นี่แกตาสวยนะเดี๋ยวกูกะว่ากูจะไปตัดแว่นสักหน่อยอะรู้ไหมว่าทางไปแว่นท็อปจะเดินไปทางไหนอะไม่รู้ช่างแม่งกูเดินไปละนะ
อ้าว
แกน่ะนะ แกรอดไปเถอะแต่ว่าคนอื่นไม่รอดแน่ <laughs> ไอเด็กแว้นหน้าปากซอยมันด่าพ่อกูไว้เดี๋ยวกูจะไปตบเกรมันแป๊บนึงนะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับเฮียกูรอดได้ไงไวะไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยพี่ว่าเนี่ยพี่เตะบอลกับผมมากพอดีว่าผมอยากไปบอลโลกอ่ะผมต้องทำไงบ้างอ่ะพี่รู้ไหมไอเด็กหัวเฮ้ยถ้าอยากไปบอลโลกผมก็ถามซิโก้สินี่อย่าบอกนะว่าไอเด็กแว้นตัวนี้เนี่ยมันไปด่าพ่อของไอ้มนุษย์ปูนั่นไว้อ่ะมันก็เลยอยากจะมาฆ่าไอ้นี่น่ะเวรเอ้ยไอเด็กน้อยซวยจริงๆเฮ้ยพี่ผมถามจริงพี่มองเนี่ยฮะมองละเอียดยังจะเอาผมไปขายตัวที่อนุสาวรีย์อ่ะ
เออ
เด็กที่ปากหมากันนะเนี่ยมันน่าตบเหมือนกันนะเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตัดหัวเกมกับรอดอไทยแล้วก็ฉันเอามือลั่นไปนะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ปูนั้นมาเจอเข้าแล้วก็ไอ้เด็กนี่ต้องตายแน่นอนเลยแต่ว่ายังไงก็ตามก็ช่างมันเถอะมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันอยู่แล้วกูเล่นบอลต่อได้ยังเนี่ยโอ้ยเหี้ยติด เอาเถอะในเมื่อไอ้เด็กเนี่ยมันหน้าเหี้ยเองอ่ะก็ซวยไปแล้วกัน เวรเอ้ยทำไมมันมาที่นี่เร็วจังวะนี่แกนั่งรถเมล์มาหรือไงเนี่ยเฮียมึงดูดิมันวาดนมให้กูด้วยอ่ะกูบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้มันวาดเป็นรูปกุหลาบอ่ะแล้วก็วาดโดยใช้ไอ้หมึกที่มันลบไม่ออกด้วยนะเว้ยมึงอ่ะถ้าอยากจะเสือกแล้วก็ทางนั้นน่ะเตรียมตัวตายเลยนะเว้ยฉันน่ะไม่รับประกันชีวิตแกหรอกนะจะบอกให้ไอ้รูปเหรอ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอานมมึงมาได้กูเอามาแทนหน่อยได้ไหม
โอ้โห
เอานมฉันมาแทนกันเหรอ <laughs> อ้าวเฮียทำไมคราวนี้มึงขำอ่ะ <laughs> นี่คุณคิดได้ไงเนี่ยเอานมผมไปแทนคุณกันเหรอเนี่ยคุณคิดว่าพ่อเป็นนมเดนมาร์กแล้วไงหัวตีนปากหมาเอาไปนะโอ้
เนอะ
I can fly ไหนดูซิว่าวันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะเอาเป็นว่าเอาเป็นปูสักหนึ่ง EA แล้วกันนะแม่ผมเห็นเด็กวัดเต้าเหลนนะแม่ไอ้เหี้ยจะชี้ทำไมเนี่ย
<laughs>
ราคา 482 เยนจ้ะเอาแป๊บนึงนะครับมี500 เยนแต่ว่าผมไม่มีทอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมกำลังหาเศษอยู่นะครับไม่ต้องหาเศษแล้วล่ะคือว่าแป๊บนึงนะเฮ้ยใครมันดับไฟวะเฮ้ยการไฟฟ้าไม่จ่ายเงินอีกแล้วครับเนี่ยเอาไปสิครับไม่เอาไปงั้นเหรอคือผมมีเศษแล้วนะคืออ้าวเฮ้ยเอาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยไฟดับนะอ้าวทุกคนหายไปไหนกันหมดเลยเนี่ยนี่ผมบอกแล้วไงว่านี่ไม่ใช่รายการคนอวดผีนะเนี่ยจะหนีไปทำไมเนี่ยอ้าวแล้วใครเปิดรถลิมูซีนแถวนี้เนี่ย ใช่แล้วเป้าหมายของผมก็คือผมอยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผมอยากจะเป็นเหมือนกับบัวขาวที่แบบว่าต่อยใครก็ตายหมด ผมคือจอห์นซีนาเอาไปเชิญครับคนละอันเลยเฮ้ย
เออ
<laughs> เสร็จแล้วเย้พ่อเอ้ยแม่เอ้ยเสร็จแล้วนี่น้องอยากกินเอ็มร้อยหรือเปล่าสูตรพี่เองนะจะบอกให้ทำเองรับรองกินแล้วอาหารอร่อยคอแน่นอนนะพี่นี่ผมบอกว่าผมจะเอาเป๊ปซี่ไม่ใช่เหรอทำไมต้องเอาเอ็มร้อยให้ผมด้วย
เนอะ
แดกๆไปเถอะเป็นเด็กช่างเลือกนะเนี่ยกูบอกแล้วแดกไปแต่ชื่นคอแน่นอนอุ้ยพี่ผมรักพี่นะครับเนี่ยอุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิพี่เป็นนะ
เนอะ
โอ้คือว่าพี่อ๋อโอ้ยโอ้ ฮาเป็นไงล่ะอร่อยใช่ไหมล่ะชื่นคอเลยทีเดียวเชียว เคนี่มันพลังบ้าเลยวะเนี่ยแกกวาดมันจะกับมดเนี่ยกับมันแรงเลยว่ะสุดยอดไปเลย ผมเก่งที่สุดในโลกผมเก่งที่สุดในโลกผมคือโจเซีย เป็นไงน้องชอบมันหลักถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe บทด้วยเอามาใจนะครับนี่คือว่าผมมีคำถามหน่อยเฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ยไอ้หนูมันมีคนก่อบันไลอ่ะใหญ่ขนาดเนี้ยชาตินี้จะหาเมียได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้น้องมันดูถูกแกบอกว่าแกมันกากแกมันใหญ่แกมันโง่แกมันขี้เหร่ทุเรศอับไปอ่ะ
อ้าว เนอะ
นี่กูไม่ตกคอยอ่ะ เฮ้ยพี่เอาพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ พี่ แม่งมึงโปรโทรโขมาปะเนี่ยพี่ก็พี่อะด่าผมทำไมอะพี่ก็รู้ผมไม่เข้าใจเลย พี่ทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย พี่จ๋า ตลกจังอะ
เนอะ
อ้าวแล้วตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำแล้วเหรอเนี่ยทำไมต้องมานั่งจับไข่ตัวเองด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยแต่ว่ามันก็นุ่มดีนะอ้าวเฮ้ยใครมาคุยขยะในแถวนี้เนี่ยเบรนเบรน เบรนเบรนใครแม่งบึ้นแถวนี้วะเฮ้ยแก อยากจะแวะมาเพมาดาเฮ้ยกะหรี่แถวนี้มันขายตัวเท่าไหร่วะ
เนอะ
ขายตัวละ10 บาทครับเฮ้ยกูตีนะเฮ้ยพี่รับไม่ได้เว้ยน้องมึงกล้ามาปีนเกลียวพี่เหรอน้องเห็นปะเนี่ยพี่ไม่เด็กแว้นเลยด้วยมึง
ก็10 บาทเออ
ปีนเกลียวพี่อย่างเงี้ยต่อยมันล่ะเอ๊ะแต่คิดไปคิดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวเด็ดหัวแกมาทำลูกแก้วดีกว่าแล้วจะบอก
เออ
ลูกแก้วเหี้ยเลยล่ะพูดอย่างนี้มันก็กระจกมาส่องเลยดีกว่า กาบกาบกาบไปดำน้ำในคลองปลาก็จ้องแลมองผมก็นั่งชักว่าวในอ่างจับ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 สนุกดี
โอ้ไม่ใช่ละ
เมื่อวานผมจ่ายค่าไฟได้ยังเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะเฮ้ยค่าไฟโอ้ โอ้เจ้านี่มาขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเวรเฮ้ยนี่เฮ้ย เวรเฮ้ยบ้านกูไอสัตว์แต่ว่าบ้านคนอื่นเขาด้วยเหมือนกันนะเฮ้ยเขาว่าแกนี่มันหมัดบ้ากันเลยฮ่าฮ่า แกไอ้เวรเฮ้ย แกก็ดียังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆอะหมัดเดียวแกไม่ตายงั้นเหรอเนี่ยมันฉายากูเว้ยนี่แกเป็นใครกันแน่ไอ้หนุ่มมาถามว่าพวกเราเป็นใครเนี่ยหยาบคายจังเลยอ่ะไอ้มนุษย์โลกเอ๋ยนะมนุษย์โลกนี่แกหมายความว่าไงอ่ะใช่แล้วพวกเราน่ะเป็นเปรียบเสมือนกับมนุษย์ที่อยู่ใต้ดินนะ
อือหือ
พวกเราน่ะครองใต้ดินมานานมากแล้วแต่ว่าพวกแกมันมีมากเกินไปมันถึงเวลาแล้วล่ะที่พวกเราจะได้มาขึ้นสู่พื้นดินแล้วก็มายึดครองโลกกำจัดพวกแกให้สิ้นซากซะแล้วก็เปลี่ยนโลกใบนี้ให้เป็นโลกของพวกเราแต่ว่าตอนนี้นะแกมีอยู่มากเกินไป
มันคืออันเดียวกันหรือเปล่า
ก็อย่างว่าแหละพวกเรากำจัดพวกแกไปประมาณ 80% ของโลกใบนี้แล้วก็อย่าว่ากันเลยนะเพราะว่านี่มันคือกฎเพื่อความอยู่รอดรู้จักหรือเปล่าชาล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 าดาวินนะแต่ฉันเชื่อว่าแกไม่รู้จักเพราะว่าแกไม่ได้อ่านหนังสือมาหัวล้านเงี้ยโบเรียนมาหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าดูไปดูมาแล้วเนี่ยแกก็น่ารักดีนะหัวล้านด้วยนะจุก ดูไปดูมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่คิดชั้นต่ำเท่าไหร่นะพวกเรามีอยู่กันประมาณ16คนแล้วก็มี
โอ้ วงไปวงมา
นะเฮ้ยตายแล้วมันพูดแล้วว่าก็ฟินนะแต่ก็ว่านายเข้าใจเลยนะเฮ้ยฉันมีอะไรจะบอกหน่อยอะบักหำเล็กอะไรนะ
มึงเหรอ
แกบอกว่าพวกเราบักหำเล็กไอ้กากเฮ้ยเฮ้ยแกกล้าดียังไงตลกหรือไงฮะ วัน เอวันพันกันเลยเนี่ยไม่มีเจ็บไม่เจ็บเลยโอ้เจ็บแล้วโอเคอ๋อเจ็บแล้วโอ้นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยโอ้โหนะก็บอกแล้วไงคนหำเล็กน่ะมันกระจอกหมดนั่นแหละจะบอกให้
เนี่ย
แม่งเอ้ยฝนตกทำไมไม่มีใครมากองร่มให้เลยเนี่ยฉันอุตส่าห์เป็นพระเอกเป็นฮีโร่นะเนี่ยจะบอกให้แกนะแก เองนะสินะแกนั้นเป็นใครใส่แล้วกล้ามาเหยียบฉัน
อือหือ
แล้วแกจะได้เห็นว่า Star Buster Stream น่ะมันเป็นยังไง
อ่า
แกน่ะเหรอไอ้คนหัวล้านน่ะแกต้องเจอฉันหน่อยดีกว่านะได้เลยฉันอยากจะรู้จังเลยว่าแกหำเล็กหรือหำใหญ่กันแน่แต่ดูจากขนาดแล้วก็หำใหญ่แล้วนะ
เนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่าทั้งหมดที่ผ่านมามันเป็นความฝันกันเหรอเนี่ยโทษนะครับโทษนะครับตอนนี้ถนนวิภาวดีปิดครับโปรดเลี่ยงขวาด้วยเลี่ยงซ้ายด้วยขอบคุณครับนะเฮ้ยมานี่เฝ้าคนเค้กนะเฮ้อไม่ต้องกอบเรื่องอื่นมันก็ได้กูก็เทอยู่แล้วนะเอาเรื่องเฮ้ยตำรวจจราจรโอ้โหเราอุตส่าห์ตั้งด่านไว้นี่ใครจะมาเก็บค่าด่าน200กูบ้างฮะคือว่าอ้าวไม่เก็บงั้นเหรอเนี่ย 200มันแพงไปใช่ไหมบอกแล้ว100เดียวก็พอแล้วนะ
อ้าวไปละ ก็บายบายแค่นี้ลาก่อย